ยิงยกโดดิ ลิงจะตาย
ลิงขึ้นไปนะไอ้ลิงขึ้นไป
สวย ได้หมดแล้วนะ
โอ้โฮ สโลว์อะไรวะ
เฮ้ยกูมีปิดป้อมกูมีปิดป้อม
อ่ะ
เข้าแล้วนะ
เอาไปล่ะ
เดินอ้อมหมดแล้ว
ไปนักดาบสองนักดาบ
คนเลย
สามนักดาบ <laughs> คิซี่นะระวังโดนยก คิซี่ยกแล้ว
ยกแล้ว
อยู่เยอะมากเลยข้างหน้าเพื่อนๆ ในพุ่มน่ะเฮ้ยโดนเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยยิงยกโดดิ ลิงจะตาย
ลิงขึ้นไปนะไอ้ลิงขึ้นไป
สวย ได้หมดแล้วนะ
โอ้โฮสโลว์อะไรวะ
เฮ้ยกูมีปิดป้อมกูมีปิดป้อม
อ่ะ
เข้าแล้วนะ
เอาไปล่ะ
เออแค่นั้นแหละกูบอกเพื่อนกูเข้าแล้วนะ
โอ้ยโหตาย
กูก็รู้ว่ามึงจะแบบไป
กูไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปกูโดนดึง ลิงมีบัฟอะไรไหมเนี่ยใครฟาร์มวะเนี่ย
ลิงเนี่ย
ตาม
มีพนิษป่ะ
มี เนี่ยจังหวะแม่งยกสวยตลอดมังกร <chuckles>
ไอ้เหี้ย
ทำไมมันต้องยกตอนเลือดมันน้อยทุกทีเลยวะ สนิทมีแต่กดไม่ออก
นี่ยกจะตาย
ยกละ ลิงเจ็บลิงไม่มีบูด้วย
ไม่ได้วะ
ลิงไม่มีบูเพื่อน
แจ็คไปกลาง
กำลังไปซ้อน
มาเยอะมากเลย มาเยอะมากเลย
ลิงอ้อมซ้ายลิงอ้อมซ้ายลิงอ้อมซ้าย
อุ้ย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 ลาก่อนทุกคน
ยังไม่ตี
จังหวะไฟใหญ่ๆเดี๋ยวไปเล่นใน แท็บ
มันยังไม่เอาเลสนะ
โอเค
มันอยู่ล่างอยู่เลยต้องกลับไปวาร์ปไปเติมเลือดก่อน
เจอกันเลสกูบอกเลย อุ้ยโอ้คีซี่
นะ
ลิงอยู่เลสลิงอยู่เลส โอ้ยคีซี่ ulti แล้วคีซี่ ulti แล้วมันจะมาช่วยลิง กูเก็บ stack ไม่ได้เลยครับ โลกจัด สู้มันเพื่อน ดูมันเพื่อนดูมันเพื่อน ดูมันเพื่อน เออใช้หมดแล้วอันตรงอันตีอ่ะมันใช้ทุกอันแล้วเพื่อน
มันมีบ้าน
เอาฝาก่อน
ได้แล้ว
โอ้ยโอ้โหไอ้ โดนประทัดแตกด้วยเลย กูอยากออกของ damage อีกชิ้นว่ะตัดเลือดได้ไหม
ได้นะ
สวัสดีแก๊ก
วางนะเว้ยเมดขึ้นเมดขึ้นเมดขึ้น ไม่ใช่แค่เมดนะ
ลิงด้วย
กูแตก กูว่าบอกนี่ดีกว่า มีปิดป้อม
มีคนมา
มีปิดป้อมมีปิดป้อมมาเลยมาเลยมาเลยทุกคน ตายแล้วมันจะตายแล้วสวยมากสวยมากครับ
ตายแล้ว ไม่ได้คิวตายแล้ว เอาได้เอาได้
คนแก๊กตัวเดียว
แจ็ค
ล้างให้เราล้างให้เรา
ยิงอยู่ยิงอยู่
เจ็บ มาล้างแล้วเหมือนกัน อุ้ย โอ้โหเกือบ
เหี้ยคิวลิงเมื่อกี้แบบ
เพื่อนเราเพื่อนเรา
ออกมาทางป้อมก็ได้นะ
กดแข่งรอไหม
ตายตายตาย
โอ้โหยังเอาสวยจัด กันกลางให้ครับไม่ต้องห่วง ไอริไปปิดนะเว้ยระวังนะระวังนะ
ลองแท็บอยู่ลองแท็บอยู่
ไปช่วยเมดก่อน ไม่เมดตาย
รอไอ้ยังไงบอก ตามมัน อีกตัว
โจ๊กเก็บอยู่ ไอ้นี่อยู่บน
เอาแนวตีไม่ทัน
ตัวเดียวนะเว้ย ไม่ใช่ตัวเดียวละ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ดูดละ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  กูมีปิดป้อมอยู่นะมีเด็กอยู่ด้วย
ลิงมากลางว่ะ บนจะแตกด้วย
อะไรบ้าง
เดี๋ยวกูบนกลางให้ก็ได้ ไปเลยไปเลย
กูเอาเลดลิงอยู่นะ โอ้โหยังเจ็บ
ขึ้นมาแล้วนะเว้ย
เจ้าลิงไม่ตาย มันวิ่งสวนการชาร์จของกู
มันป้อมมาเนี่ย
ตีอยู่
ลิงมาลิงมา ปิดป้อมให้เพื่อนปิดป้อมแล้วปิดป้อมแล้วออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมา
โดน
ไอรีฟิก
กลับบ้านขอเรียก
ตีดาววะ
เขาเด็กเคิร์ดหมดแล้ว
เพื่อนเรามาทันปะวะ
ท่านอยู่วันแทบอยู่ ไม่มีใครมา ลิงน่าจะอยู่บูอะเหี้ย
เป้าหมายแน่วแน่จังวะไอดีเว้ย ตีดาบ้าเลย
อื้อหือลิงอยู่นี่ เดินอ้อมหมดแล้ว
ขอเก็บเลสแป๊บเดียวล่าง
เคิร์ดหมด
แจ็คมา แจ็คอยู่พุ่มบนนั้นนะ
สะบัดแล้ว
พุ่มบนแอลอะ
แก๊กดูดละ
ไม่ทัน
เนื้อเพื่อนกูเจ็บว่ะ
ยังไม่อันตีนะ
เออจูกโดนกูจูกไปดิโดนกูจูกไปดิไอ้ลิ
เออกระโดด
คล
ไปบ้านแล้วกัน
ไม่ข้าม
ิปล่างคลิปล่าง
คลิปบนน่ะลิงแม่งแยกดันเดี๋ยวเลย
น่าจะเอาไม่ได้ว่ะดาร์กตัวนี้ เสี่ยงอยู่
หมดจุดเลือด
ทักทายทักทายทักทาย
stack กูเต็มนะ stack กูเต็มนะ
เอาข้างหลังก่อน
เอาลิงผลิตไปแล้ว
เอาไง ต้องให้มันตายสักตัวหนึ่งก่อนถ้าจะเอา
ลิงอยู่ล่าง
จกเจ็บ
มา
เจ็บจัดเลย
ไป
กูมีล็อกคิว อะไร
โอ้โหกูโดนดึงไปตาย
ตายยิงตาย
โอ้โห
โอ้โหโลจัด
ตายแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ไอ้เหี้ย
เกือบทันเกือบทันวัดดวงจัดอะ กูข้ามไปไม่ได้ว่ะกูเดินก็ได้วะ
มันวิ่งมาด้วยความเร็วแสงเลยนะเพื่อน มาแล้วมาแล้วเราน่าจะได้นะ
ไอ้เหี้ยไม่ตาย สวยอยู่อีกทีนึง มันวิ่งย้อนมึงมา
กระโดด
ดูเก่งอย่าง
เออ
ลองไปช่วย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 
ตายแล้ว
มีปิดป้อมนะเว้ย
เจนเจนเพื่อนไม่ได้เติม
สบายกระดาษนั่นแหละ
วัยรุ่นเลือดร้อน
ไปรุ่นไม่ต้องร้อนไปกระดาษนี่แหละ มีก็เกลือแล้วมีเราคิวแล้ว
มีถุงมืออยู่ เดี๋ยวรอเอาคลิปเข้าบ้านแล้วเราไปตีบ้านกันนะเพื่อน
ไปละ
ดักเข้าดักเข้า ไอริเจ็บมากคน ปิดป้อมแล้ว ตีป้อมแล้วผมตีบ้านแล้ว
ที่ตีบ้า
เลือกมาแบบไม่กลัว
เราคุม object ได้ดีอยู่นะเว้ย แบบ curse หมดปุ๊บเอาอีก buff เลยอะ
ไอ้ลิงรวยอย่างเดียวอะ